เยอะครับหน้าใหม่เยอะครับบางทีแต่ก็สู้ครับแต่ก็สู้ครับ ครับช่วงนี้ลงนิดนึงครับเพราะว่า มัน มีคู่แข่งเยอะครับยอดเพจได้ตกหน่อยครับขอบคุณมากครับบางทีแต่ถ้าบางทียังเปย์ชิ้นใหญ่หลักพันไหวก็เปย์มาหลักพันให้เจเรื่อยๆนะครับบางทีนะถ้าคุณบางทีไหว แต่แล้วแต่บางทีแล้วกันไม่ว่ากันครับ เมืองทองมาบ้างก็ได้นะถ้าใครมีทุนใหม่ก็ขอเมืองทองขึ้นไปก็ได้ ถ้า ทุนทุนไหวนะขอบคุณมากครับคุณหน่อย ขอบคุณนะคุณหน่อยขอบคุณมาก ขอบคุณมากอ่าปืนพ่นเงินนะปืนที่มีตอนนี้อ่ะ คุณหน่อยแล้วก็คุณบางทีเปมาเปมาเปมาแล้วเนาะ หน่อยขอบคุณนะหน่อยวันนี้ได้เยอะเลยครับเพราะคุณหน่อยนะ ขอบคุณมากหน่อย ขอบคุณนะหน่อยนะ ขอบคุณมาก โอเคตอนนี้นะถ้าใครอยากให้จาน